สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พาชมพริกกลางคืนเนาะ <laughs> จริงๆอยากเก็บแดงมากเลยนะคะ แต่ว่าก็เก็บไม่ได้ อากาศปิดนะคะ พริกไม่สุกสักที แล้วก็ เวลาเราพริกมันเจอฝนมากๆนะคะ ดอกมันจะฉ่ำน้ำนะคะ ดอกแบบ เจอทุกวันทุกวันเงี้ย ดอกก็ต้าน น้ำไม่ไหวเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นดอกร่วงเปื่อย สลัดทิ้งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ข้อยากของหน้าฝน ก็ยากพอๆกับหน้าแล้งนะคะ เนี่ยค่ะ อยากเก็บแดงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ราคาพริกเราส่งเองก็อยู่ 80 บาทนะคะ ไม่เกิน 80 บาทเนาะ เราจะไปส่งแม่ค้า ถ้าแม่ค้ามารับหน้าสวนเองก็จะต่ำกว่านี้ แต่ถ้าเราส่งเองก็ได้ราคาค่ะ น่าจะออกวันละ 30 โล 40 โลก็โอเคแล้วเนาะ แต่นี่ไม่สุกสักทีนะคะเนี่ย นี่เต็ม 3 เดือนวันที่ 16 จะถึงนี้นะคะ แต่พริกไม่มีวี่แววจะสุกเลย เพราะว่าสภาพอากาศมันเย็นนะคะ มันไม่ร้อน ปัจจัยหลายอย่างเลยนะคะ ทำให้สุกช้า แล้วก็ฝนตกชุกมากเลยนะคะที่บ้าน ใครที่พริกเน่าบ้างคะ หน้าฝนถ้ากินน้ำเยอะๆพริกจะเน่านะคะ เมล็ดจะเน่าไปเลยเนาะ ก็จะชอบดูพริกกลางคืนแบบนี้เลยเอาภาพ มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ